แดดออกแล้ว แดดออกก็จะเห็นดอกไม้สวยๆ แดดไม่ออกก็จะเห็นดอกไม้สวยเหมือนเดิม ตอนนี้ยังตูมอยู่ ถ้าโดนแดดก็จะบาน คุณสาจะไปเอาฟืน <laughs> นกอาบน้ำเห็นบ่จ้านั่น นกอาบน้ำ ทางไปเรือเด้อจ้าเด้อเนี่ย สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าอีกแล้วเด้อ มื้อนี้ที่แม่เอมม่าว่าสิพามาเบิ่งเรือนั่น ก็คือเบิ่งเรือมาโชว์เรือจ้า วันนี้ไม่ได้มาอวดกระเป๋า ไม่ได้มาอวดเรือนะคะ ใช้คำที่มันโอเคหน่อยก็คือมาโชว์เรือจ้า ไปเบิ่งจ้าว่าเรือละราคาสิแพงบ่ สิบอกราคาได้บ่หรือจั่งใด ตามคุณสาไปเลยจ้า คุณสาแม่เอมม่าเด้อ อันนี้เราก็ต้องมีกุญแจเปิดเข้าไปนะคะ ไม่งั้นเราจะพังประตูเข้าไปไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวผิดกฎหมายนะคะ หิมะตกในเดือนเมษายน ยังไม่ละลายเลยค่ะ มันตกหนาๆ เขาเจ้าก็มากวาดออกได้จ้ะพี่น้อง เนี่ยต้องมากวาดออก หันไม่ได้ ไม่ใช่ว่าสะพานจะหักนะ สะพานมันเป็นเหล็กมันไม่หักหรอก แต่ว่ามันก็สิย่างยาก ย่างไปย่างมายากเนาะ อันนี้ก็เรืออีกลำเด้อจ้า เนี่ย อันนี้นั่งได้ห้าคน สำหรับมื้อใดอยากไปตกปลาแบบเรือเปิดประทุนน่ะแม่จ้า <laughs> รวยเนาะ แม่มาแม่มีเรือตั้งสองลำ Ja, ich går så undan pa. ได้นะ นี่แหละจ้า เรือลำนี้แหละที่แม่เอมม่าจะมาโชว์วันเนี้ย เมื่อกี้นี่เข้าไปแล้วรอบหนึ่งกับคุณสา เข้าไปนี่ก็คือพอดีเพิ่นสิเสียบปลั๊กอีหยังให้เรือมันอุ่นน่ะแม่จ้าแม่เอมม่าก็เลยเข้าไปน้ำที่เราเปิดอันนี้เมื่อกี้แล้วบัดนี้สิเข้าพาเข้าไปเบิ่งข้างในได้อบัดนี้ เพราะว่าเมื่อกี้เข้าไปซอยคุณสาเฮ็ดอันนี้ซื่อๆก็จะประมาณนี้แล้วจ้า โอ้ย ที่ต้องกระทืบบาทาบ่แม่นหยังเลยจ้ะ <laughs> มันเรือมันสีเข่าอันมาสีเข่ามาเรือนี่แหละก็มีหมองนั่งประมาณนี้แหละจ้ะเนี่ยก็หมองนั่ง สังสรรค์นั่งเล่นนั่งตกปลาเลยจ้ะหมองนี้ลาแม่ไอ้มาออกเรือก็จะเปิดตรงนี้ออกจากอากาศดีเปิดออกแล้วก็เฮาก็ยืนตกปลาอยู่ในแรงอันนี้ก็เบ็ดตกปลาจ้ะเนี่ยเฮาก็ยืนตกปลาอยู่นี่แหละหมองนี้ก็เปิดออกเบิดจ้ะคันอยากให้มันรับลมก็เปิดออกคันมันหนาวเฮาก็บ่ต้องเปิดข้างๆจ้ะเฮาก็เปิดแต่ตรงที่เฮาจะตกปลานี่แหละจ้ะ แค่นี้ละ แล้วก็ข้างบน ข้างบนยังไม่ให้ดูเนาะข้างบนเขาจังไปเบิ่งข้างนอกจ้ะเพราะว่าหิมะมันหลายเห็นบ่ถ้าเปิดออกหิมะก็จะลงมาเลยเนี่ย ผัวเพิ่นยังเว้าเมื่อกี้เธอกลับเธออย่าลืมเอากุญแจกลับนำเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าย่านแต่เมียลืม ถอดแว่นตาก่อนนะคะ มันมัวๆค่ะ เข้ามาในเฮือนค่ะ เข้ามาในเรือ ก็นี่แหละจ้ะก็ประมาณนี้ก็จะมีเสียบปลั๊ก ปลั๊กไฟปลั๊กโทรศัพท์ปลั๊กกระติกน้ำร้อนอันนี้แม่เอมม่าเอาไว้นี่ตลอดเลย อันนี้เรือนี่ อันซื้อมาจากโปแลนด์ด้วยจ้ะมาจากโปแลนด์เขาเจ้าเอามาส่งอยู่ท่าเรือ อยู่อีบูอีกหมู่บ้านหนึ่งตอนอันคุณสาไปรับเอา ก็จะมีกาแฟโกโก้แม่เอม่าเวลามานอนขาดเอามือก็มีน้ำหอมนะขาดไม่ได้ชอบมากน้ำหอม <laughs> เอาไว้แบบว่าพ่อผู้บ่าวอยู่เรือแบบว่าเขาเจ้ายางไปยังมาเพียเขาเจ้าอยากให้เขาเจ้าหอมแม่เอม่าก็จะฉีดนะ อันนี้อย่าเบิ่งได้จ้ะแต่มือซื้อมาผุนคุณสาบ่ได้มีปัญญาโอ้ยบ่แม่นบ่ได้มีเวลาว่าผิด <laughs> บ่ได้มีเวลาใส่หลอดไฟอยู่พุ่นเห็นบ่ห้อยระยงระยางนี่ก็เป็นแบบก็งามอีกแบบหนึ่งนะพี่น้องเนาะ กันในยาตู้นี่ก็ใส่แก้วใส่หั่นใส่นี่ ก็เป็นคล้ายๆรถบ้านนั่นแหละพี่น้องเพียงแต่ว่ามันเรือเนาะคือรถบ้าน บ้านหลังหนึ่งนั่นแหละอันนี้ก็นั่ง กินข้าวกินน้ำซ้ำปลาก็ว่าไปกินกาแฟหมู่นั่น ข้างล่างมันก็จะเป็นประมาณก็คือใส่ซอสใส่อย่างนี่แหละ อันนี้มอเตอร์เครื่องเอียงอันนี้ อย่าไปบ่ายของผู้ชายบ่แม่นของผู้หญิงเขาอย่าไปยุ่ง เห็นปะ มันไว้ซ่อน ไว้ถ้วยไว้ซ้ำ อันนี้ก็ ใส่ซ่อนใส่หยังไว้เลยจ้ะอันนี้ก็เป็นแก๊ส เวลาเราจะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเราก็เอาหม้อเอาหยังมาตั้งไว้นี่ แล้วก็อันนี้จะล้างมือ กรอกน้ำล้างมือ อันนี้เอาปิดไว้สักก่อนบ่ได้ใช้ ก็อันนี้ตู้เย็นนะจ้ะตู้เย็นบ่เปิดออกมาวันบ่มีอหย่างอยู่นี่ตู้เย็นเครื่องเล็กเอาไว้ในเรือ อันนี้ก็เป็น คือสิรู้จักอยู่เนาะมาลัย <laughs> มาลัยขับเรือ เนี่ย อันนี้อยู่ข้างหน้าเรือ ข้างหน้าเรือกะหิมะเต็มอยู่เห็นบ่ <laughs> หิมะเต็มอยู่เดี๋ยวมันเริ่มละลายเดี๋ยวจะละลายแล้วก็สิตกเปลงได้พี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าแดดเริ่มออกเห็นบ่แดดเริ่มออกมันก็สิละลายหล่นเปลงแหละ อันนี้ก็ห้องน้ำด้วยจ้ะห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ไม่เหม็นนะจ๊ะหอม เพราะว่าใส่อัน หยังก็เฮ้อไอ้ในหอมหอมไว้นะ ประมาณเลยห้องน้ำกับห้องบ่ใหญ่เนาะก็คือจังน้ำรถบ้านนี่แหละพี่น้องน้ำเรือก็คือกันแหละมันเฮ็ดใหญ่บ่ได้เฮ็ดพอได้อึได้ฉี่ได้หยัง อันนี้ก็ห้องนอนอีกนอนได้สองคนอันนี้นะ แม่เอม่ามานอนบ่ทันได้เก็บอยู่สิมานอนอีกอยู่ บ่ได้เก็บแล้วก็บ่ได้ซัก นอนได้สองคน สามคนก็ได้คันอีกคนหนึ่งตัวน้อยๆอันนี้มันเก็บเสื้อชูชีพเสื้ออีหยังอันนี้ก็ได้ ก็อันนี้ก็จะฮกอีกนะจ๊ะเพราะว่ามานอนแล้วก็ไม่เก็บคือกัน ว่าวันเสาร์นี่เด็กน้อยว่าสิมานอนว่าซั่นวันเสาร์สิฮอดนี่แหละอันอีนี่น้อยปู่แลนน่ะเข็มเธอไปนอนเรือบ่ฉันอยากไปแม่เอม่าก็มักอยู่เด้ อันนี้ก็เปิดไฟแต่มันเปิดบ่ได้เพราะว่าบ่ได้เสียบปลั๊กมาจ้ะก็เปิดไฟนอนอ่านหนังสือ จะประมาณนี้มีให้โชว์ ก็โชว์ไปจ้ะ ผ้าห่มนี่บ่ทันได้เอาไปเด้บ่ทันได้เอามาซักอยู่ บ่ซักดอกสิมานอนอีกอยู่ <laughs> เบิ่งผ้าปูที่นอนแม่เอม่าเอามาแล้วบ่ได้ปูนะแม่เอาเมื่อซักแล้วพากันนอนแล้วเมื่อซักบัดเอามาใหม่บ่ทันได้ปูอยู่ก็บ่ทันได้นอน ก็ประมาณนี้แหละเด้อจ้ะนี่แหละ อันนี้ก็ดูอากาศดูอะไรข้างนอกได้หน้าต่างน้อย อันนี้ก็คือกันคันเวลาพวกแม่เอม่าจะขึ้นข้างบนคันบ่ไปขึ้นทางบันไดพวกแม่เอม่าก็จะเด็กน้อยมันก็จะเปิดขึ้นทางนี้ มันเป็นประตูให้เฮาขึ้นเฮาลงก็ได้มองนี่นะ แล้วก็ จะพาไปเบิ่งข้างบนเนาะจ้าบัดนี้ ออกไปดูข้างนอกกัน เจ้าเห็นบ่เสียงน้ำมันไหลมันหยดลงแจ๊ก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 นั่น เพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนแดดเริ่มออก หิมะอยู่ตรงนี้มันก็เริ่มละลายมันก็หยดลงทะเล กระดัง ระวังหมื่นนะคะ เรือหาปลากับเจ้าลำนี้ก็ได้ ขึ้นมาได้แล้วพี่น้อง ทั้งขึ้น ทั้งย่านโทรศัพท์ ตกกับป่านนี้คนน่ะบ่ย่านหรอกพี่น้องตกแล้วมันก็ขึ้นมาได้เนาะเพียงแต่ว่ามันหนาว <laughs> แต่ว่าโทรศัพท์ตกเด้สิได้ซื้อใหม่ ผัวบ่ได้ซื้อให้เด้อโทรศัพท์นี่ ซื้อเองเด้อสิบอกให้ เนี่ยมันจะโยดลงมาแล้วนี่เห็นไหมนี่ กำลังจะโยดลงมา ง่ายนกมันฮ้อนอีหยัง เอาลงให้มันก่อน ลางเทื่อนี่พี่น้อง คันยามแบบว่าช่วงใดพายุหิมะเข้าเนาะ แบบมันตก ตกหนา แล้วก็ตกแฮง แล้วก็ตกแบบเบิดมื้อเบิดคืนเนี่ยพี่น้อง คนนอร์เวย์เขาเจ้าก็จะมาเอาแปรงใหญ่ๆ มากวาดหิมะออกได้จ้ะ เพราะไม่งั้นมันสิเฮ็ดให้หนักหิมะ แล้วก็ลมแฮง เรือมันก็สิคว่ำ คว่ำนะพี่น้อง เรือมันสิคว่ำลง พอคว่ำลงก็การสูญเสียหลายเนาะ ประกันอาจจะจ่ายบ่หลาย เราก็ต้องเสียเงินซ่อม เสียเงินอีหยังซี้แหม คันมันคว่ำรุนแรงก็ได้ อันนี้หิมะมันตกบ่ค่อยหนา แล้วมันก็บ่ได้หลาย เขาเจ้าก็เลยบ่ได้มากวาดออก เพราะว่าเดี๋ยวมันโดนแดดโดนลมมันก็สิละลายเองซี้แหม คันหลายๆ นี่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย นั่นยังไง อุ้ย เขาทำอะไรกันข้างในเห็นไหมล่ะ เอ๊ะ เขาทำอะไรกันข้างในอ่ะ <laughs> อันเด้ทางในนะ แล้วก็ตรงนี้ที่แม่เอมม่าว่า ที่ว่าห้องนอนน่ะเนาะ ที่ว่าเปิดขึ้นลงได้นะ แล้วฉันจะมากวาดทำไมให้มันเหนื่อยเนี่ย ก็จะกวาดให้ FC ดู รัก FC ไง เนี่ย โอ้ย ฝรั่งเห็นก็สิว่าเป็นบ้าเลยเนาะ เบิ่งเมียบักอันนั้นมันเป็นหยัง มันเป็นบ้ามากวาดให้เด้ นี่ไง ข้างหลัง บ่เห็นดอกเนาะ มันมืด นั่นล่ะ แม่เอมม่าก็จะขึ้นลงขึ้นลงหม่องนี่แหละ <laughs> เพราะว่าคร้านไปขึ้นบันไดทางพุ้น วิวสวยมากค่ะ คนถ่ายก็งามสุดๆ ที่สุดของที่สุดแล้ว เดี๋ยวอวยให้ดูนะคะ อวยให้ดูวิวไปรอบๆ ค่ะ จะลงไปล่างเลยเด้อจ้าพี่น้อง ทางนี้บ่ลงหรอก ทางนี้ไม่ถนัด ลงทางเก่านี่แหละ แหล่อันนั้นพี่น้อง บ่แม่นแหล่ฝนเด้อ ลางเทื่อก็แหล่ฝน ลางเทื่อก็แหล่หิมะ แต่อันนี้แม่เอมม่าว่าแหล่หิมะแน่นอน เพราะมื้อเช้านี่คุยกับน้องชายอยู่เมืองไทย วิดีโอคอลคุยกันแล้วบอกเพิ่นว่าแหล่อันนี้ เอ้ย ว่าแหล่หิมะได้สุนทรว่าซั่น แต่ว่าอันตาพ่อใหญ่อุเวศลาวคือว่าหิมะสิบ่ตกแล้ว สิแม่นแหล่ฝนเนาะหั่นน่ะเนาะ คันหิมะบ่ตกล่ะ มาเฮือนบ่ได้ดน เลิกคุยกับน้องชายพี่น้อง หิมะตกว่าซั่น เออ มื้อเช้านี่แหม <laughs> น่า มันแม่นอีหลีนั่นแหละ หิมะอีหลีเนาะซั่นดอก นี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็ให้เบิ่งเวลาพวกแม่เอมม่าตกปลาได้แม่นบ่เรือเนี่ย กะตรงนี้มันก็จะเปิดได้เด้อจ้ะ แต่ว่าแม่เอมม่าบ่เปิดให้เบิ่งดอก เพราะมันติดหิมะ อันมีหิมะเนี่ย เฮาก็เปิดออกเวลาเฮาได้ปลาบ่ เฮาก็เอาปลาไว้นี่ คือให้มันเดสมอลเล่แล้ว คันเฮาบ่อยากควักไส้ควักพุงตอนมันยังมีชีวิตเนาะ เฮาก็เอาวางไว้นี่แหละ พอมันตายแล้วก็จะเอาขึ้นมา แล้วก็เฮาก็เอาเขียงมาจากบ้านเฮา บ่ใส่เขียงก็ใส่อันนี้ก็ได้ ก็ปาดๆ ควักไส้แล้วก็โยนให้นกกิน นกอันที่มันสีขาวๆ แหละพี่น้อง นั่นแหละ ก็สะดวกสบายอยู่ ก็สมราคามันแหละวะ ก็จะประมาณนี้แล้วจะได้ถ่ายเบิ่งให้โชว์คักๆ ก่อนเด้อ โชว์คักๆ ก่อน ก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ เนี่ย เรือนี่จักเมตรจักหยังบ่รู้ดอก ต้องไปเบิ่งนำหนังสือพุ้น ส่วนอันน้ำคันเฮาอยากใช้นะพี่น้องเฮาก็ใช้นี่ผู้ใด สายน้ำหม้องใดใกล้อั่นเรือลำใดก็ใช้สายฉีดหม้องนั้นเลยจ้าว่านี่เขาเจ้าปิดด้วยจ้าเพราะว่ามันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เขาเจ้าย่านหม้องเครื่องอันอหย่างน้ำมันพังนั่นไหมจ้าเพราะว่าน้ำมันมาตามสายยางมันสีแข็งเนาะ แล้วบัดนี้อันไฟนี่คือกันเฮาก็ใกล้หม้อใกล้เขาเรียกหม้อนี่แหละเนาะใกล้หม้อตรงไหนเฮาก็เสียบตรงนั้นจ้ะก็เสียค่าไฟค่าน้ำเองเด้ บ่แม่นท่าเรือเสียได้จ้ะอันนี้สายไฟนี่สายไฟเรือของอัน พ่ออิมมาเห็นบ่เพิ่นก็เสียบไปหั่นเด้เพิ่นเห็นเครื่องเพิ่นอุ่นน่ะเพราะว่าบ่แน่บางทีแม่เอ็มม่าก็จะมานอนวันเสาร์ใช่ไหม เฮาเสียบไฟหลายเท่าใดใส่หลายเท่าใดคืออยู่นำบ้านเฮานี่แหละก็เปลืองเท่านั้นแหละจ้ะ คนมากินกาแฟ งามบ่แก้วกาแฟสีบานเย็นกับคน วันนี้ค่าเรือนี่ก็ เสียเป็นรายปีแล้วจ้ะ หนาวพี่น้องหนาวลมไปเอาแนวอันมาปิดหูมาใส่ปิดหูด้วยจ้ะฟังดีๆ คนนอร์เวย์ค่ะมันอากาศบ่อันนี้ปานใดเขาเจ้าก็บ่ใส่หมวกเขาเจ้าก็ใส่แนวปิดหูเอาได้จ้ะก็อุ่นได้เพราะว่าคันหูอุ่นทุกอย่างก็อุ่นเนาะจ้ะ อัน ละจ้ะส่วนราคาของเรือน่ะแม่เอ็มม่าบ่บอกเด้อว่าราคามันเท่าใด เป็นหยังจังบ่อยากบอกมันบ่อายย้านคนรู้ว่ามีหนี้หลายนะแม่ <laughs> เพราะว่าเรือนี่คันคนบ่มีเงินอีหลีอยู่ต่างประเทศอยู่นอร์เวย์เนาะส่วนมากเนาะพี่น้องเขาเจ้าก็ กู้เงินนั่นแหละจ้ะกู้เงินแบงก์นั่นแหละมาจ่ายมาหยังสิแหมแต่ว่าคันคลิปนี้คัน มีคนเบิ่งฮอด มีคนเบิ่งฮอด10,000คนเด้อ10,000วิวยอดชั่วโมงก็อย่าแต่เอายอดวิวเขายอดวิวได้10,000นะพี่น้องแม่มาจะบ่บอกราคาเด้อ ก็ซอยเบิ่งให้หลายๆเนี่ยมันสิได้ยอดวิว10,000บางคนสิว่าเฮ้ย บ่ได้อยากรู้ดอกบ่ฮอดหมื่นหรือฮอดหมื่นกูก็บ่ได้อยากรู้ดอกว่าราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ได้จากกระเบิ่งให้คือเก่านั่นล่ะ <laughs> รอคนเขามาเบิ่งน่ะนะก็สิบอกอีหลีด้วยจ้าว่าราคาเงินนอร์เวย์จักโคนยืมมาซื้อเรือนี่แล้วก็สิบอกว่าอิหยังก็เหรอบอกว่า แปลรับเปลี่ยนจากเงินโคนน่ะเป็นเงินไทยน่ะราคาจักบาทน่ะแม่พี่น้องจักหมื่นจักแสนก็สิบอกเด้อให้คนเบิ่งฮอดหมื่นคนก่อนเด้อคลิปนี้นะ อันนี้ก็เครื่องบดปลาคือกันได้พี่น้องเห็นบ่ อยากไปนี่ อยากไปถ่ายคลิปเฮ็ดบดปลาจักกับเขาเจ้าจักมือเด้เนาะพี่น้อง อยากไปไว้ผัวบ่มีแบบนี้อยากไปถ่ายให้คนที่บ่เคยเห็นเบิ่งน่ะแหมพี่น้องแล้วก็แม่เอม่าก็อยากเห็นนำน่ะแหม เออเพราะแม่เอม่าก็บ่เคยเห็น แต่ว่าคันไปก็ต้องเอาผัวไปนำแหละบ่แม่นหยังดอกย้านแม่เอม่าแหย่เขาเจ้าเข้าเรือ <laughs> บ่แม่นเขาเจ้าสิแหย่แม่เอม่าเข้าเรือได้แม่เอม่าสิแหย่เข้าเรือเนาะ <laughs> เว้าเล่นเด้อจ้า คันได้อีหลีก็โอเคอยู่คือว่าหั่นล่ะ ไปแล้ว ออกจากท่าเรือ แล้ว โอ้ เรือน่ะ เขาเจ้ามาแต่หาปลาบ่ เรือนี่บ่ เรือนี่เป็นตาย้านเนาะพี่น้อง เป็นตาย้านเพราะหยัง บ่มีอีหยังล้อมรอบเลย มันคือสิหนาวแฮงเนาะ เย็นก้นจ้อยๆ แล้วบ่นี่ เรือนี่ก็ใส่ใบคือกันเด้ เรือใบ มันยังไปหาเรือคั่วปลาไปพร้อม เย็นลมจ้อยๆ พร้อม เซาเมื่อยก่อนพี่น้อง กินกาแฟ อันแรกว่าสิกลับแล้วล่ะพี่น้อง ก็เลยสิเห็นอากาศมันดี พาไปเบิ่งวิวงามๆ พุ้นอีกแล้ว อันนี้ฟืนเด้เนี่ย ฟืนเขาเจ้าเอาไว้ขาย เวลาขายเขาเจ้าก็ลงประกาศขาย เอาไว้ใช้นำแน่ นั่นล่ะ สวย แม่มาว่าสิพาย่างไปทางพู้นน่ะ สุดทาง บ่ไปดอก ขี้คร้าน <laughs> แล้วก็เคยพาย่างไปเบิ่งแล้ว งวดก่อนนี่ก็ได้ ตอนมานั่นให้คุณสามาส่ง บัดนี้คุณสาไปเฮ็ดงานแล้ว แล้วเขากะบ่าย บัดนี้โทรให้ลูกชายมารับได้บัดนี้ ย่างมาไกลแล้ว หอบแฮกๆ สิไปนั่งถ่าให้ลูกชายมารับหม่องนั่นแหละพี่น้อง หม่องมานั่งอยู่หั่น โทรให้ลูกชายมารับแล้ว ให้พี่เอส อันลูกชายคนใหญ่มารับแล้วจ้ะพี่น้อง นั่นละ โชว์เรือกะมีส่ำนี้แหละที่ให้โชว์เรือ คันอยากรู้ว่าราคาเท่าใด เงินนอร์เวย์เปลี่ยนเป็นเงินไทยแล้วเป็นราคาเท่าใด ก็ให้เบิ่งยอดวิวให้ฮอด ให้ฮอดหมื่นวิวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> จักสิฮอดบ่ฮอด จังสิให้บอกว่าราคาเท่าใดนั่นล่ะ ก็ลาด้วยคลิปให้ด้วยวิวงามๆ คนงามๆ คือเก่านั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่มาเป็นกำลังแรงใจให้แม่เอมมาตลอดเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแน่ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยถอดเสื้อ ให้ดูคลิป ดูวิวงามๆ ด้านหลังเด้อ อันนี้แดดส่องอาจจะไม่ค่อยงาม